คันช่องคลอดมีตุ่มใช่เชื้อราหรือไม่ ปัญหาจุดซ่อนเร้นภายในมีหลายอาการ แต่ที่สร้างความทรมานที่สุดคือการคันช่องคลอด จะเกาก็อาย ล้างไม่หาย ไม่อยากเสียลุคคันเป้า เรามาฟังสาเหตุไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อาการคันช่องคลอดมีหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุแรกวัยทองค่ะ จะมีช่องคลอดที่แห้งเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง จึงเกิดการระคายเคืองแสบคัน สาเหตุที่สองค่ะ โรคผิวหนังบางชนิดเช่น ภูมิแพ้ หอบหืด มักส่งผลให้ผิวหนังแห้งระคายเคือง รวมถึงบริเวณจุดซ่อนเร้นซึ่งเป็นจุดอับชื้นและบอบบาง สาเหตุที่สามค่ะ ช่องคลอดอักเสบเพราะแบคทีเรียในช่องคลอด อันเนื่องมาจากค่า พี เอช ในช่องคลอดเสียสมดุล จนปริมาณแบคทีเรียไม่ดีมีมากกว่าแบคทีเรียดี มักแสดงอาการออกมาเป็นตกขาวผิดปกติ เป็นก้อน สีเข้ม มีกลิ่น คัน สาเหตุที่สี่ค่ะ การติดเชื้อราในช่องคลอด มักมีสาเหตุมาจากความสะอาดที่ไม่เพียงพอ เกิดการอับชื้น รวมถึงการใช้ยาปฏิชีวนะบางชนิด จนทำให้แบคทีเรียดีในช่องคลอดตาย เชื้อราจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อาการที่บ่งบอกว่าติดเชื้อราในช่องคลอดก็คือ คัน แสบร้อน มีตกขาวเป็นก้อนปริมาณมากไหลออกมาจากช่องคลอดค่ะ สาเหตุที่ห้าค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นหนองในเริม หรือการติดเชื้ออื่นๆ ส่งผลให้เกิดอาการคันช่องคลอดร่วมกับอาการอื่นๆ เช่นตกขาวเปลี่ยนสี ตกขาวเป็นสีเหลือง เป็นสีเขียว มีอาการแสบร้อน ปัสสาวะติดขัดเป็นต้นค่ะ และข้อสุดท้ายสาเหตุที่หกค่ะ มะเร็งปากมดลูก มักแสดงอาการคันช่องคลอด ร่วมกับการมีเลือดออกจากช่องคลอด ปวดหน่วง เจ็บปากมดลูก เป็นต้นค่ะ คันช่องคลอดเป็นการส่งสัญญาณเตือนความผิดปกติของระบบภายในที่ไม่ควรมองข้ามหรือทิ้งไว้เรื้อรังนะคะ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่แก้ไขได้ยาก ฝึกสังเกตดูแลอย่างเข้าใจ ช่วยให้น้องหนูสุขภาพดี เราเองก็มีอายุยืนยาวค่ะ สำหรับใครที่ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงเพิ่มพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ พิมพ์คำว่าดูแลน้องค่ะ เฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ